นี่นะคะ ห้องที่เราจะทำเลเซอร์ แล้วควรทำกี่ครั้งดีอะคะต่อ
ถ้าของตัวเองก็ประมาณสัก4 ครั้ง
สวัสดีค่ะ JubasZa วันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT 5แยกลาดพร้าวทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำสวยที่สวยอยู่แล้วให้สวยมากขึ้นไปอีกนะจ๊ะ ก็คือวันนี้เรามาที่วานิสาคลินิกนะคะวานิสาคลินิกเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลย ถ้าสมมุติคนที่มานะคะ ลง MRT 5แยกลาดพร้าวแล้วก็ออกประตู 4 นะคะ ไปเราจะไปที่คลินิกกัน ไปทำสวยกันเถอะ ตามมาค่ะ ก็คลินิกนี้มาไม่ยากเลยนะคะ ถ้าคนที่ สะดวกขับรถมาเขาก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะ ที่จอดรถก็ เยอะอยู่นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดเลย ก็วันนี้เราจะมาทำสวยอะไรนะ ก็แน่นอนตีนกามาแล้วจ้า ตีนกาที่ไม่ใช่ตีนกู แล้วก็เราจะมาเลเซอร์น้องจักของเรานะคะ ให้ สว่างกระจ่างใสนั่นเอง ถึงแล้วนี่ทาดา เดี๋ยวไปดูเต็มๆหน้าคลินิกกัน แล้วก็คลินิกเขามีร้านกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปตอนหลังตอนที่เราทำสวยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องรับรองนะจ๊ะ ระหว่างรอคุณหมอ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพบคุณหมอก่อนนะ เพราะว่าโบท็อกซ์เนี่ยให้คุณหมอประเมินเนาะว่ามันต้องแบบอะไรยังไง แต่ระหว่างรอคุณหมอเดี๋ยวเราจะไปเลเซอร์น้องจักรแร้ของเรานั่นเอง ไม่ให้เป็นตุ่มไก่แล้วก็ให้มันขาวกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอพี่พนักงานเข้ามา เราก็อยู่ในนี้ไปก่อนนะ ในนี้ค่อนข้างส่วนตัวแล้วก็มันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะ ข้างนอกเขาก็กว้างขวางโออาสบายนี่ เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟตัวเด็ดที่เขาบอกว่าอร่อย ก็คือตัวนี้กาแฟคาราเมลลาเต้ แต่ระหว่างนี้เราต้อง ไปทำจักรแร้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่นะคะ ห้องที่เราจะทำเลเซอร์ อันนี้เสื้อนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องนี้แล้วนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกัน อันนี้พี่ลูกว่านะคะที่จะเป็นคนทำเลเซอร์น้องจักให้จุ๊บนะ ก็เดี๋ยวจะต้องปิดตา เดี๋ยวจุ๊บขอถามก่อนอันนี้ใช้เวลาทำประมาณกี่นาที
ประมาณสัก15 นาทีค่ะประมาณ 5นาที
15 นาทีแป๊บเดียวเองต่อข้างอ๋อสองข้างก็
ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าขนเยอะแค่ไหนประมาณเนี้ย
อ๋อ อันนี้มันช่วยอะไรบ้างคะ
ช่วยเรื่องรูขุมขนค่ะแล้วก็ลดการเกิดหนังไก่
อ๋อ
พวกขนคุดขนอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ เดี๋ยวเรามาลองกัน เจ็บมันเจ็บไหมคะพี่ลูกว่า
ตัวเลเซอร์ร้อนๆนิดนึงค่ะไม่เจ็บมาก
อ๋อ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายใช่ไหมอืม ไอเย็นๆนี่มันคืออะไรอะคะอ๋อน้ำแข็ง
น้ำแข็งค่ะ
อันนี้มันช่วยเรื่องให้ขาวด้วยไหมคะ หรือว่าอ๋อด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ขาวกระจ่างใสด้วย
อื
แล้วก็ขนจะขึ้นช้าลงขึ้นก็ขึ้นไม่ได้เยอะมาก
ม อ่อนลงด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่
อันนี้ต้องทำเป็นประจำไหมคะ หรือว่า
อันนี้ก็ถ้าทำก็ช่วงแรกๆก็จะอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ถ้ามีเวลามา
แล้วควรทำกี่ครั้งดีอะคะต่อ
ถ้าของตัวเองก็ประมาณสัก4 ครั้งก็ดีขึ้นละค่ะ
สี่ครั้งก็โอเคแล้วใช่ไหมอืม เสร็จแล้ว โอ๊ย ให้ดูไม่ได้อะเพราะว่าใส่แขนยาว เฮ้ยทำไม่นานนะแป๊บเดียวเองไม่ถึง15นาทีด้วยแล้วก็ไม่เจ็บอย่างที่คิดเลยมันอาจจะแบบมันจะมีความเย็นๆนิดนึงแล้วก็แบบ ร้อนๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเจ็บเหมือนแบบ เหมือนมดตอดอะ มดตอดเป็นยังไงวะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วก็รอระหว่างรอคุณหมอเดี๋ยวเราจะไปนั่งรอต่อนะจ๊ะ
ทำไม โอ้โอสวัสดีครับพี่จูสวัสดีครับโอ้
อ้า ยเราเจอใครสวัสดีค่ะน้องบิกสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ จุ๊บนะคะ channel จุ๊บอัตซาค่ะ
ฝากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาถึงก็คือฝาก
อ้า ย เอ้ยแล้ว
แบบฝากช่องเลยอย่างนี้เหรอได้เหรอ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราเจอน้องบิ๊กบิ๊กรอบาบีใช่
ได้เหรอโอเค ตอนนี้พี่อัดอยู่ใช่ไหมโอเคโอเคครับผมก็บิ๊กนะครับผมบาบาบิ๊กครับผม YouTube ช่องบาบาบิ๊กนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผม
อ่า ฝากช่องน้องด้วยนะคะ
เอ้าวันนี้พี่มาอัดเหรอวันนี้พี่มาทำอะไร
วันนี้พี่มาทำเลเซอร์จักกระแห
รักกระแจ
แล้วก็ ทีนึงแล้วก็
ที่นี่มีเลเซอร์รักกระแจด้วยคือทำไปแล้วหรือว่ายัง
มีเลเซอร์รักกระแจทำไปแล้วเรียบร้อยที่ทำไปแล้วเราก็เดินออกมาเจอน้องบิ๊กเลย
อันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับ
เราทำโบท็อกซ์ริ้วรอยตีนกูตีนกา
เป็น อ๋อขอโทษขอโทษที่ไม่ได้แก้ให้นะครับผมขอโทษนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวบิ๊ก
โอ้โห แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกัน
โอเคไว้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวอันนี้พี่รอหมออยู่ใช่ไหม
บ๊ายบาย ใช่รอหมอ
โอเค
อยู่กับคุณหมอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้คุณหมอมาประเมินว่าตีนกาเนี่ยต้องอะไรยังไงสวัสดีค่ะคุณหมอก็คือตอนนี้โบท็อกมีของประเทศอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ สำหรับที่คลินิกเรานะคะโบท็อกเรามีอยู่นำเข้ามาจากสอง สองประเทศเนาะมีของเกาหลีแล้วก็ของอเมริกานะคะ
อืม อืม อ๋อมีเกาหลีกับอเมริกาแล้วสองตัวนี้เขาต่างกันยังไงคะคุณหมอ
เออจริงๆทั้งสองของทั้งสองประเทศเนาะใช้ได้เหมือนกันเลยเห็นผลเหมือนกันแต่ว่าบางทีของอเมริกาอาจจะทำให้เห็นผลได้เร็วกว่าคืออาจจะเห็นชัดว่าตึงเร็วกว่าแล้วก็อาจจะอยู่ได้นานกืว่าอะไรอย่างนี้ค่ะอืม
อ๋อ อืม อ ม อืมแล้วอย่างของตุ๊กอะตุ๊กต้อง ยังไงเพราะเนี่ยมันเหมือน มันม
อ๋อมีตรงช่วงี
ช่วงนี
หาง้ตาเนาะหรือตีนกาใช่ไหม
หางตาใช่ ใช
ค่ะ
่
ก็ จริงๆใช้ได้ทั้งสองทั้งของอเมริกาหรือของเกาหลีก็ได้แล้วแต่เลย
อ๋อ
อืม
แล้วตัวหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งนี่เขาอยู่นานไหมคะ
ก็โดยทั่วไปนะคะเฉลี่ยแล้วประมาณ6เดือนแต่ว่าแล้วแต่การดูแลด้วยเราโดนความร้อนืเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะเวลา 6 เดือน แล้ว อ ม อืม
ใช่
อืมได้งั้นเดี๋ยวเรามา โบท็อกกันเถอะ โอเคค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ คุณหมอทำไวมากเลยอ่ะแบบจึ๊กจึ๊กสองทีเสร็จ ตอนนี้เสร็จแล้วเราจะไปกินกาแฟกัน กาแฟที่เขาขึ้นชื่อว่าคาราเมลลาเต้ ยังไม่เคยกินอ่ะ ต้องลอง นี่เลยร้านกาแฟของคลินิกนะคะ เข้ามาเลย สวัสดีค่ะ คาราเมลลาเต้ปั่น ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน ระหว่างรอกาแฟเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราทำวันนี้สำหรับวันนี้นะก็จะเป็น มาทำสวยที่วานิสาคลินิกนะคะ ก็คือทำเลเซอร์จักแร้ ไม่เจ็บอย่างที่คิดนะตุ๊กไม่เคยทำเลยนะนี่ทำครั้งแรกแล้วก็ไวมากด้วยไม่ถึง15 นาทีเลย แล้วก็โบท็อกนะคะ วันนี้โบท็อกของเกาหลีนะก็ ตอนนี้ก็ยิ้มก็จะมั่นใจขึ้นมานิดนึงนะคะ ที่นี่นะคะพนักงานทุกคน service ดีมากเขาขึ้นชื่อเรื่อง service มาอยู่แล้วนะ พนักงานบริการดี แนะนำดี ดูแลดีมากๆ ดีแค่ไหนดูเสียงก่อนนะคะ ก็ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาทำสวยก็มาได้ที่วานิสาคลินิกเลยนะจ๊ะ แล้วก็เขามีร้านกาแฟของคลินิกด้วยดา เอาหลอดตรงไหน <laughs> เอาหลอด อ๋อนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมากินคาราเมลลาเต้ปั่น มุกมุกมุก อืม ดูหน้าด้วยว่าอร่อยไหม อืม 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 อร่อยหอม หอมคาราเมลมากเลยแล้วก็หอมลาเต้อ่อนๆ มานะ มาคลินิกแล้วก็แวะมานี่นะ คาราเมลลาเต้ปั่นทีเด็ดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ ไม่ใช่สิ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๊บด้วยนะคะ แล้วเจอกันเทปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย